สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island of Survival ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหา iOS อะที่ผมเด้งอะไรเงี้ย หลายๆคนก็อาจจะรู้นะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้คลิปเท่าไหร่นะครับ บวกกับว่า ผมไปต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาได้ไม่นานด้วยนะ ผมก็เลย ทิ้งช่วงไปเลยอะไรประมาณนี้นะ อืม ทีนี้ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว ก็มาทำจะมาทำคลิปต่อนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่ามันมี patch ใหม่ใช่ป่ะทุกคน แล้วมันจะแบบมันมีกระสุนอันใหม่อ่ะกับเกราะใหม่ ก็คือเป็นเกราะแบบ เกราะอ่าเหมือน เขาเรียกไงเกราะเกราะที่มันเพิ่มเลือดมากขึ้นอ่ะเออแล้วก็กระสุนที่มันเป็นเจาะเกราะอ่ะ อืมผมวันวันนี้นะผมจะมาลองทำดูนะว่าไอ้กระสุนเจาะเกราะพวกเนี้ยมันแรงแค่ไหนแล้วมันปืน patch ใหม่เนี่ยมันดีดขนาดไหนนะมันจะพอยิงสเปรย์ระยะไกลหรือว่า อะไรได้บ้างนะตอนเนี้ยอืม หลักๆก็คือเราจะมา ดูกระสุนเจาะเกราะนั่นแหละว่ามันเป็นยังไงนะแล้วก็ มา test เกราะใหม่ด้วยอืมเลือดผมก็ประมาณสามร้อยสี่สิบเลยคือค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะจากสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบราวๆเนี้ย อืมโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ข้างหน้าเหมือนเขามียิงกันว่ะ โอ้โหเขามีสนามดวลกันด้วย ปืนโคตรดิ้นอ่ะ โอ้โหดิ้นจัดเลยว่ะทุกคน นี่ขนาดผมใส่ชุดแต่งแบบ สีม่วงสีอะไรแล้วอ่ะ ร่วงโอ้โหเยอะเยอะเยอะ ไม่ไหวว่ะ เออ กลับมาอีกรอบนึงครับ เมื่อกี้ไม่ตั้งตัว รอบนี้เอาใหม่ เหมือนเขายังยิงเล่นกันอยู่อะตรงนู้นอะ อยู่กันเยอะมากเลย นี่แหละครับที่ลองปืนชั้นดี เข้าไปใกล้ๆไปนี้หน่อยเมื่อกี้รู้สึกปืนโคตรดิ้นเลยทุกคนแบบว่า ไม่ไหว คุมไม่ได้อะ นี่ขนาดผมคิดว่ามัน ดิ้นน้อยสุดแล้วนะ ถ้าระยะไกลมากก็ไม่ได้เหมือนกัน อืมโอ้โหดูดิ กระสุนเจาะเกราะโดนนัดละเจ็ดสิบอะ อย่างแรงอะ นี่ คิว วี แล้วเนี่ย ตายไปสองแล้ว อืมนัดละเจ็ดสิบอะโอ้โห อืมล่วง ล่วงไปสามแล้ว อืม หลังหลังหลัง หลังเข้า ไหนวะ เฮ้ย เนี่ยเกาะใหม่ใส่เกาะใหม่ด้วยเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาลบกันเขาลบกัน อืมลงอีกหนึ่ง ข้างหน้ามีอีก โหเลขไม่ขึ้นเลย หน่วง หน่วงมาก อืม อืมร่วงอุ้ยอืมขอเยอะ กระสุนเจาะเกาะโคตรแรงเลย ผมว่า มันเอามาทดแทนกับเอ่อ ที่มันปืนสายได้เลยอะผมว่านะ เหมือนเอามา balance กันหรือเปล่า แต่มันก็ยังมีเกาะที่เพิ่มเลื่อนขึ้นมาอีกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ balance กันไหมนะ อืมร่วง อืมคนวิ่งกันเต็มเลยอะแล้วมันมันเป็นเซิร์ฟแบบของไม่ตกไงมันเกิดมามันก็วิ่งกันยิงต่อได้เลยไง มันเป็นเซิร์ฟไว้บวกแหละผมเอามาเพื่อลองปืนนะนะ นี่คือใส่เต็มทุกอย่างนะ ของแต่งปืนเต็มปืนลูกเจาะเกราะด้วย คิว บี แซด โดนดอกละเจ็ดสิบพวกเขาก็น่าจะใส่เกราะไอ้ใหม่เกราะใหม่กันอะ นี่ใส่เกราะอะไรยังโดนเจ็ดสิบอะคิดดูแล้วอ๋อแต่ว่าผมคิดว่าใส่เกราะอะไรก็โดนเท่าเดิมนะเพราะว่ามันมันเหมือนแบบไม่ไม่คิดค่าเกราะไง จะใส่เกราะกระดูกใส่เกราะอะไรก็โดนนัดละเจ็ดสิบผมคิดว่า เจาะเกราะอะแบบเจาะเกราะไม่ไม่คำนวณเกราะ แต่เลือดนี่สิ นี่เกราะกระต่ำๆเลือดก็น้อย โอ้ยยิงไม่โดนเลยเขาฉีกมาตัวนึงแล้วซ้าย เขาเริ่มจะรู้ตัวละ มากันหลายคนแล้ววะ อืมตรงนู้นหลบหินนี่มาแล้วนะ อืมร่วงเฮ้ยโหนิ้วลั่นนิ้วลั่น อุ้ย ยิงจากไหนวะ มองไม่เห็นแล้ววะ อืม อืมจากไหนไม่รู้ นี่หนึ่งหนึ่ง กระสุนเฉียวไปเฉียวมาเต็มไปหมดเลย ข้างหน้ามีอีก ผิดทาง อืมร่วง โหเหลือคนนึง อืมเอ้าร่วงพร้อมกัน โอ้โห หมดแล้วปะเนี่ย ยอม <laughs> เยอะจัด นี่อันนี้เราก็มาลองอีกที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไม่ไหวนะเยอะ มายิงมาเปลี่ยนมายิงลานน้ำแข็ง นี่เอาสไนใส่คูณแปดนะเนี่ยใส่เจาะเกาะ โดนหืม เนี่ยลองคิดดูเดี๋ยวว่าถ้าเป็นเกาะแบบเกาะเหล็กเกาะอะไรนี่รู้เรื่องแล้วเนี่ยนัดนึงนี่แบบแทบตายอ่ะ อืมนี่เด่นนัดละร้อยสามสามเลยอะ อุ้ย ล่วงล่วงต่อหน้าเลย เขายิงกันฝั่งนู้นอุ้ยมีคนยิงผมว่ะ เอาแล้วเอาแล้วมีแล้วเปิดศึกแล้ว เหมือนเขาทำที่เล่นกันอะประมาณนั้นนะ อืมยัดเข้าไป อืมไม่ตาย ไม่โดนไม่ใช่ไม่ตายไม่โดนเลยดีกว่า นี่โดนไปโดนไปกี่นัดวะนั่นอะสองนัดมั้ง เลขมันขึ้นซ้อนๆกันผมไม่แน่ใจ อืมมาละสองคน ยิงยากแท้เลย อืมฉีกมาแล้วเฮ้ยโอ้เอเคตัวนั้นละเจ็ดสี่เลยอะ แรงขึ้นอีก อืมเจ็บนะนั่นน่ะ ขวามาถึงไหนละ โหตั้งบอกเลย ขวามาแล้ววะ อืม ขวาตาย เหลือซ้าย โอ้ไม่โดนเลย โอ้โหโดนก็ไม่ขึ้นเลขโอ้ขึ้นเลขนัดหนึ่ง อืมโดนหัวโอ้โดนสามนัดเลยมั้งนั่นน่ะชาร์จเลยแล้วกัน อืมกระโดดยิง สเต็ปกระโดดยิง โอ้โหโดนยิงจากไกลๆอีก หลบก่อน ปั๊มอาหารกันนะ ไม่ต้องปั๊มเลือดนะเสียเวลา ปั๊มอาหารเอา อืมโอ้ยสามนัดเจ็ดสิบสี่ เจ็บมาก นี่ไงตายเลย มันแรงมากเลยนะจากเมื่อก่อนนั้นละ สี่สิบห้าสิบอะ ขึ้นมาอีกยี่สิบเลยอะ อืม ถ้าเป็นแพทเก่านี่คงแบบ หนักเลยอะนึกว่าโปร อืมโอ้โหดูเจ็บนะนั่นอะไม่ตาย ใครเล่นบ้องวะ โอ้โหไม่ขึ้นเลข อุ้ย อุ้ยโอ้โหบ้องเฉียวหน้า ยิงมาทางนี้เลยว่ะบ้อง อืมโดนไปนัดหนึ่ง หลายทางว่ะ เอ้า นั่นล่วง อืม ล่วงสองเลย นะ ทีเดียวสองตัว เอ้า เด้งเยอะ เนี่ยที่ผมบอกครับ เล่นๆแล้วมันชอบเด้งไง กลับมาอีกรอบนึงครับ อื้อหือกระตุก รู้สึกกระตุกมาก เป็นคนจะเยอะหรือเปล่า เอ้า นั่นผี โอ้โห มีหน้ามีหลังเลยว่ะตอนเนี้ย ระวังไม่ถูกเลยผม โอ้ อันนี้ลูกธรรมดาเนี่ย นัดละห้าสิบสี่ คือถ้าเป็นลูกเจาะเกาะมันจะ เนี่ย นัดละเจ็ดสิบ โคตรแรงอ่ะ นี่ร่วง ลูกเจาะเกาะมันใช้ทำเยอะนะ แบบค่อนข้างเยอะผมว่า ไม่ใช่ว่าจะมายิงกันเพลินๆแบบนี้ได้เท่าไหร่นะ หรือถ้าทำได้ก็ต้องฟาร์มมาหนักๆเลยอะ ฟาร์มมาทั้งแคน อารมณ์ทำระเบิดแล้วมั้งผมว่าไอ้ลูกเจาะเกาะแบบเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดนยิงหลัง จะเข้าไปชาร์จตัวนั้นซะหน่อย มาใหม่ มีข้างล่างมีสามตัว อืม ยังไม่น่าเห็นผมอะ เซอร์ไพรส์ จะได้ปะวะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ลงไปหนึ่ง เอ้า ทนรู้ตัว เอ้า คนนี้ไม่ตายอีก เออ เรียบร้อย มาใหม่อีกรอบ โอ้ยิงกันใหญ่เลยวะ มีตะคิวมาเล่นด้วยนะ เอ้ยล่วง ไม่มีคนบินด้วย มันแรงได้ใจจริงว่ะ อุ๊ย เจ็บ เจ็บมาก น่าจะกระสุนเจาะเกาะเหมือนกัน โอ้ย ไปช้าแล้ววะ นี่แน่ น่าจะกระสุนเจาะเกาะเหมือนกันมั้งเนี่ย หรือเปล่า มาอีกคนละ โอ้ยยิงไม่ทัน อืม ยิงแบบทีเผลอ ยิงสองนัดเหมือนโดนสามนัด โอ้โหโอ้โหแต่มันเป้ามันดิ้นจัดเฮ้ยคนมาชาร์จว่ะ อืม เฮ้ยเข้าหลัง โอ้โหมาไงวะเนี่ย ดีนะปืนมันดิ้น มีเชิงมีเชิงคนนี้มีเชิง เดินไปเดินมานะ อืม อืมอันนี้แอบยิง ยิงเขาบอกคนอื่นอยู่ เราก็เสือกไปนะครับเฮ้ยมาคน โอ้เจ็บเจ็บ โอ้เกือบตาย เดียวตายแล้วเมื่อกี้ โดนนัดเดียวตายเลย ชาร์จปะเนี่ยมาชาร์จปะเนี่ย มาวะ มาวะ เอ้าวิ่งไปนู่นเลย อะไรของเขาวะ อืมปืนมันดิ้นนะนี่ขนาดใส่ที่แต่งเต็มแล้วมันยังดิ้นขนาดนี้เลย ต้องอำลาแบบเก่าจริงๆแหละ ต้องพยายามมาฝึกแบบใหม่อย่างเงี้ยแล้ว โอ้เล่ไม่ขึ้นเอายิงโดนแต่ไม้ อุ้ยเจ็บ อืม มาชาร์จจะมาชาร์จ ข้างหน้า อืม ชายชุดดำชายชุดดำ อืมเคาะไป อืมมันแรงอ่ะ จริงๆต้องฝึกเคาะเอาบ้างนะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย อันนี้ขี้โกงยิงคาเตียงเลย มันเด่นอ่ะขอยิงนิดนึง เนี่ยพอสเปรย์แล้วมันดิ้นแบบ มันดิ้นอ่ะ เอาเล่ไม่ขึ้นอีก ทำไมลูกปืนมันเบาลง โอ้ข้างหน้ามาแล้ววะ โอ้โห โอ้ หน่วงเฉย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการที่ลองยิง ลูกเจาะเกาะเนาะ ผมว่ามันก็แรงพอสมควรเลยนะ โคตรแรงเลยอ่ะ อืม ก็ถ้า ลองไปมันถ้าใครอยากจะหาลองไปหาในเซิร์ฟฟาร์มดูอะเราก็เราค่อยส่งมาแบบส่งมาแบบนัดเดียวเรามาเรียนในเซิร์ฟนั้นๆเพื่อเอามาใช้อะ มันจะประหยัดกว่าดีกว่านะ อืมนั่นแหละวิธีหาง่ายๆอะนะไปยิงบอสอยู่เซิร์ฟส่วนตัวนั่นแหละแล้วมันก็จะให้มาผมก็มีอยู่นะได้จากบอสได้จากเปิดกล่องอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้แล้วแต่มันก็ได้มา ครับผมก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ อืมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะช่วงนี้ก็อาจจะลงไม่ค่อยทีหน่อยอะเพราะว่ามันเด้ง เด้งมากเลยอะผมเล่นแล้วปวดหัวมากเลยนะก็ยังลงไปเจอแคนนู้นแคนนี้อยู่นะก็ยังพยายามลงไปช่วยน้องๆแหละแต่ว่ามันก็แบบ เออมันก็ไม่ค่อยได้อะไรมากว่ะ <laughs> เอาจริงๆ เด้งเด้งแล้วผมหงุดหงิดอะบางทียังไม่ทันทำอะไรเด้งอยู่ในบ้านอะนอนถ้าไม่ถ้าไม่นอนอยู่ในบ้านลุกขึ้นมาไปยิงกับเขายังไม่ทันยิงก็เด้งอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ เออผมก็เลยช่วงนี้เลยพักๆหน่อยนะแล้วก็แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามหาข้อมูลอะไรมาให้เพื่อนๆได้รู้กันละกันนะครับผม งั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนละกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รบกวนติดตามชมต่อไปด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ